บางอย่างก็ไม่ แค่วันนี้ในสองสายตาอยากพูดคุยกันใหม่อีกครั้งต่อให้มาวันยังไงพลังพลาดไปสุดท้ายฉันยังรอคอยเธอเสมอ แม้จะเนิ่นนานสักเพียงไหนเธอยังคงไม่พอ สมองไม่เคยมีแรงใส่หัวใจ มีปฏิหารย์ไหนพอจะทำให้เปลี่ยน และบทสุดท้ายฉันยังรอคอยเธอเสมอ แม้จะนานสักเพียง หายรักเธอได้สัก ที สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งมากๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง นี่น่าจะเป็นคอนเสิร์ตในช่วงกลางวันที่สุดแล้วเท่าที่พวกเราเคยเล่นกันมาในปีนี้นะครับ
ครับผม
แล้วก็น่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่ค่อนข้างเกร็งเพราะวันนี้แบบ ทางการ
ผู้ใหญ่ด้วย
ทางการสบายๆแล้วก็ผู้ใหญ่เยอะนะครับ แน่นอนนะครับยังไหวกันอยู่นะ วันนี้นี่เราเต็มไปด้วยลูกค้านะแล้วก็ทีมงาน
ครับ
ทุกๆท่านนะครับที่มาอยู่ด้วยกันในวันนี้วันนี้เราจะเป็นคอนเสิร์ตแบบเรียบร้อยประมาณนึง แต่ว่าเสียงดังโฉงฉาง ประมาณนี้นะครับกติกาอยู่ร่วมกันง่ายมากทุกคนครับในวันนี้เราอยู่กันกับ OCEAN LIFE ไทยสมุทรแล้วนะครับในพื้นที่ที่เราเฮฮากันได้ กติกาคือร้องได้ร้องตามถ้าร้องไม่ได้
พยายามครับ
พยายามนะครับนั่นคือกำไรของพวกคุณเองนะครับได้ข่าวว่าคุณมาต่อแถวรอเข้าห้างกันนะครับ ซึ่งในชีวิตปกติพวกคุณน่าจะไม่ได้เข้าห้างกันเร็วขนาดนี้นะครับ แต่เพราะนั้นวันนี้แน่นอนนะครับส่งเสียงกับ OCEAN LIFE ไทยสมุทรหนึ่งที่ ฝากไว้ด้วยมากๆนะครับ OCEAN LIFE Enjoy Health Extra นะครับ จากนี้ผมพูดไปเลยได้ใช่ไหม OCEAN Life Super CI 120 นะครับ คุณไม่ต้องรู้ว่าคืออะไรนะครับคุณแค่จำคำนี้แล้วก็เดินไปถามพี่ๆเขาได้ ครับเผื่อว่าไปดูคอนเสิร์ตแล้วเกิดอะไรสักอย่างกับเรานะเราได้ไม่ต้องกังวลมาก เราจะบูตนะฮะเราจะบูตวันนี้เราจะไม่เล่นเพลงเศร้า
ครับ
ซึ่งเมื่อหักเพลงเศร้าของนนท์ธนนท์ออกไปแล้วนะครับ
เหลือกี่เพลงเนี่ย
เหลือน้อยมาก นะครับเหลือน้อยมากนะครับแล้วก็แต่ว่าวันนี้เราจะอยู่ในบรรยากาศที่ชื่นมื่นกัน เพราะนั้นเราลองหยิบเพลงหนึ่งมาเล่นช่วงนี้เลยไหม เอาแบบเร็วๆเลยไม่เคยเล่นเพลงนี้เร็วขนาดนี้มาก่อนนะครับ มองมาที่ฉันใช่ไหม ปล่อยให้ต่อโปรดจงเชื่อฉันได้ไหม ด้วยกัน อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรก ไม่มีวันทำเธอ เสียใจ เธอเป็นคนที่เธอหันมาก็เจอมีไหลเธอพิงเมื่อเธอต้องการ รักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอลองรักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บช้ำ สักเท่าไร เมื่อต้องดึงดูดไป รักช้าๆอย่าใจ เอาเลย เธอทำให้พี่ละลายโดนสาปตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่เธอดีต้องโดนสะกดให้ตัวเองไม่ไหว เธออยู่ตรงนั้นอยากให้เขาเชื่อกันหัวใจ นายอยู่ต่อเดินใจฉันเป็น จะชี้ฉันได้ ด้วยรอยยิ้ม เธอ ไม่ต้องส่งเสียงให้ผมนะครับนั่นคือเสียงของพวกคุณครับขอบคุณมากที่ทำให้กิจกรรมวันนี้ดูสนุกขึ้นมากเลยนะครับขอบคุณมากนะฮะ ว้าว ขอบคุณมากครับ ฝาก OCEAN LIFE ไทยสมุทรประกันชีวิตด้วยนะครับวันนี้เรามีแฮชแท็กด้วยใช่ไหมครับ เมื่อกี้ผมได้เข้าไปดูบางส่วนแล้วนะครับส่วนมากจะรูปจะไปอยู่กับตู้สติกเกอร์ซะเยอะนะครับ คุณโพสอะไรกันอ่ะ หืม เราข้ามเรื่องนั้นไปเลยนะครับ เราไปคุยเรื่องว่าคุณโพสต์ท่าอะไรกันส่วนมาก เย้ โอ้ท่าใหม่มากเลยครับไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับครีเอทีฟสุดๆนะครับ มีอะไรที่ครีเอทีฟกว่านี้ไหมครับ mini heart อันนี้ก็ครีเอทีฟครับไม่เคยได้ยินจากใครมาก่อนเลยครับ ด้านขวาแล้วด้านขวามีไหม ท่านนน่ารัก
เป็นไงนะ
เชื่อมโยงกับคำถามของผมยังไงนะฮะ เอ็นดูจังเลยนะนี่คือมากันตั้งแต่กี่โมงครับ6 โมง มา แล้วเข้าห้างได้เหรอครับ ไม่ได้แล้วรีบมา อ๋อรีบมารอต่อแถวเหรอ ต่อแถวเข้ากันเหรอ จริงเหรอ นี่คือวันนี้นี่ถ้าไม่ใช่ OCEAN LIFE ไทยสมุทรประกันชีวิตเขาจัดขึ้นมานี่ คุณก็คงไม่ได้ทำอะไรแบบนี้ใช่ไหม เราจะไม่ตบมือให้เขาหนึ่งที ก็ใช้ชีวิตให้เต็มที่นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นศิลปินหรือติ่งใครอยู่ก็ตามนะครับ ยังไงก็จะได้ไม่ต้องกังวลมากนะ เราชอบอะไรเราก็ทำสิ่งนั้นไปได้อย่างเต็มที่ ใจได้ด้วยวันนี้คือเข้ามาเป็นหนึ่งในครอบครัวนะครับผมดู ขาย มากๆเลยอะ แต่ผมก็เป็นลูกค้านะพวกคุณรู้ใช่ไหม น่ะ แค่สับสน position ตัวเองนิดหน่อย ว่าเอ๊ะ แต่มันสบายใจขึ้นเยอะ แล้วก็ แน่นอนว่าเมื่อเราพูดถึง เพลงรักของผมเนี่ยครับแน่นอนว่าเรามี เพลงที่ไปทางเศร้าๆเนี่ยจะเยอะกว่า แต่ว่า เราก็ได้ทำการแก้เกม โดยการทำเพลงเฉพาะเพลงหนึ่งขึ้นมา ซึ่งแน่นอนนะครับผู้อยู่เบื้องหลังวันนี้มีพี่โน่นะครับแล้วก็ส่งเสียงอีกทีให้กับ OCEAN LIFE ไทยสมุทรนะครับที่ร่วมกันสร้างเพลงนี้ขึ้นมานะครับ มันร้องไม่ยาก นี่เป็นเพลงที่ผมกล้าพูดเลยว่าไม่ยาก ไม่ง่ายนะครับ อันนี้เป็นทีมงานของไทยสมุทรบ่นเองด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าองค์กรมองอย่างไรนะครับในแง่ของ direction ไปทางเดียวกันหรือไม่นะครับ แต่แน่นอนครับเรื่องทักษะไม่เข้าใครออกใครนะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้ต้องการทักษะที่เก่งมากเพราะว่าผมเชื่อด้านหน้านี้ไม่ใช่ดีว่าทุกคนแน่นอนนะครับ เพราะนั้นร้องเท่าที่คุณอยากจะร้องอ่ะ อ๋อผมเชื่อว่าการที่คุณพาตัวเองมาอยู่ตรงนี้คุณก็น่าจะรักดนตรีประมาณหนึ่งใช่ไหม โอเค เริ่มเลี่ยนพอสมควรนะครับ แต่ว่า เฮ้ยเราลองฮุกหนึ่งนะเมื่อกี้คุณได้ฟังฮุกแล้วใช่ไหม คุณปริ้นเนื้อด้วยคุณเอาเนื้อเพลงมาจากที่ไหน
เขาจะ เอ้ย เออ มีได้ไงเนี่ย
พี่เขาให้มา
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวผมทวนเลยฮะเพราะว่าคุณน่าจะได้ฟังเมื่อกี้เป็นครั้งแรกซึ่งไม่มีมนุษย์คนไหนแน่ๆที่ฟังเว็บเดียวแล้วจำได้เลยยกเว้นคุณคืออัจฉริยะนะครับ
ครับ
ท่อนฮุกไหมท่อนฮุกไหม
โอเค
มันจะร้องประมาณนี้นะท่อนฮุกนะ อยากอยู่ข้างเธอนานที่สุดดูแลคนที่ฉันรักมากที่สุดความรักคือพลังของชีวิตเธอไม่เข้าใจความหมาย อยากอยู่ข้างเธอนานที่สุด ยังมีสิ่งที่ฉันพร้อมจะทำเพื่อเธออีกตั้งมากมายถึงแม้ในวันสุดท้ายฉันก็ยังรักเธอ พอไหวไหม อันนี้ผมนั่นแน่ก่อนนะผมไม่แน่ใจว่าทาง Ocean Life ไลฟ์อยู่ไหมนะครับแต่ถ้าดูไลฟ์อยู่ก็ให้รู้ว่าช่วงนี้คือเราไม่ได้ตั้งใจไลฟ์นะครับ ลองไหมลองไหม แววตาทุกคนดูน่าเป็นห่วงมากเลยครับ ผมไม่ได้ต้องการการร้องที่ถูกต้องมากครับเราแค่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในบรรยากาศเป็น part หนึ่งของเพลงครับเน้นเดซิเบลนะครับไม่เน้นเรื่อง pitch ของโน้ตนะครับ
ผิดคีย์ไม่เป็นไร
ผิดคีย์ไม่เป็นไร
อ่า
นะครับไม่เป็นไรแล้วก็ถ้าเพื่อนข้างๆมองแรงก็ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดมากครับคุณทำสิ่งที่คุณรักไปเลยแล้วปล่อยให้ Ocean Life ดูแลคุณเลยนะครับ เอานะเอานะ กับผมก็ได้เดี๋ยวผมช่วยด้วยอาการให้มันพอที่ฉันคู่ควรกับเธอ บางคน อยากอยู่ข้างเธอนะฉันก็ยังรักเธอทำได้ดี ไปด้วยกันมา อยากอยู่ข้างเธอนานที่สุดดูแลกันมาในวันสุดท้ายฉันก็ยังรักเธอ เพราะฉันก็ยังรักเธอ สวัสดีครับ
เสียงมีเท่าไหร่ขอกรี๊ดให้กับนนท์ธน
สวัสดีคร
นท์สัวัสดีคร
บ สวัสัดีครับ
บโอ้โห New Brand Ambassador ครับผม OCEAN LIFE ไทยสมุทรประกันชีวิต สุดยอดจริงๆสุดมากครับ
ครับผมตื่นเต้นมากครับ
เมื่อกี้ เพลงใหม่ของเราด้วย
เมื่อกี้เป็นเพลงใหม่ครับรักคือพลังของชีวิตครับ
รักคือพลังของชีวิตนะฮะโอ้ยน้องโอชิน้องโอชิเอาปรบมือให้น้องโอชิหน่อย
ใช่ โอ้โหเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
แล้วขึ้นบันไดแบบถอยหลังขึ้นด้วยเหรอ
นั่นน่ะสิ เรานี่จะโชว์พลังสเต็ปของเราไปมากกว่านี้ไม่ได้นะทักทายแฟนๆหน่อยได้ไหมโอชิ
ได้เลยได้เลย สวัสดีครับอาชีขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ กับพี่ๆนนท์แฟนทุกๆท่านอาชีอาชี
โอ้ยโอชิเอ็นดู
ดูมาก
ขอบคุณนะครับโอชินะฮะนี่คือแบรนด์มาสคอตของ OCEAN LIFE ไทยสมุทรประกันชีวิตนะครับ ลูกเก่งมากเลยลูกโอชิ โอชิ คุณสามารถถอยหลังขึ้นบันไดได้จริงๆ
เป็นอะไรที่ลุ้นที่สุดมากกว่าจังหวะเปิดโตเมื่อกี้ละ
นั่นสิฮะ
ผมลุ้นเขาขึ้นบันไดมาก
โอ้โห เป็นไปได้ทุกเรื่องจริงๆนะฮะขอบคุณมากนะครับโอชิครับวันนี้
ขอบคุณครับ
มาร่วมนะทักทายต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัวเราใช่ไหมพี่นนท์ธนนท์ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เออนะฮะเพราะฉะนั้นมาที่พี่นนท์ธนนท์กันต่อดีกว่า
อาชีอาชี
ครับผม
นะครับ ทักทายหน่อยวันนี้โอ้โหนนท์แฟนมารอคุณตั้งแต่แบบก่อนห้างเปิดนะ
ครับ โอ้ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีทุกคนนะครับผมนนท์ธนนท์นะครับสวัสดีที่ดู ผ่านไลฟ์อยู่ด้วยนะครับในทุกช่องทางของทาง OCEAN LIFE ไทยสมุทรประกันชีวิตนะครับ
ที่สุดจริงๆนะฮะที่สุดจริงๆ
โอ้จริงจังมากโอ้นี่ไปถึงชั้นนู้นเลยเหรอครับ
โอ้โหมาแล้วฮะ
สวัสดีนะครับโอ้นี่คือบัตรฟรีทั้งหมดเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อแต่ดีใจได้เจอครับดีใจได้เจอครับ
นานๆจะได้เจอกันแบบในที่แบบนี้นะ
ครับผม
ฮะอ้าวเพราะฉะนั้นถามความรู้สึกก่อนดีกว่าครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างได้มีโอกาสมาร่วมงานกับ OCEAN LIFE ไทยสมุทรประกันชีวิต
สำหรับผมนะครับต้องบอกว่าดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากๆกับการได้มาร่วมทำงานกับ OCEAN LIFE ไทยสมุทรประกันชีวิตคือเราได้ยินชื่อมาอย่างยาวนานแล้วก็เลยรู้สึกว่าวันนี้ตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็ยิ่งพอได้มาเจอแฟนๆก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นหนึ่งวันที่เราได้มาสนุกด้วยกันได้มาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆด้วยกัน
จริงๆครับ
ครับ
นนท์ก็ feel good แล้วนะฮะ happy แล้วนะฮะนนท์แฟนคุณรู้สึกดีไหมครับ
ครับ
โอ้โห ที่สุดจริงๆนะ
จริงจังมาก
จริงจังนะ
ผมพยายามทำตัวให้ โตกว่าที่ควรจะเป็นครับ
โอ้ยคุณเป็นแบบที่คุณเป็น
ใช่ ตรงนี้ผู้ใหญ่เยอะมากผู้ใหญ่เยอะมาก
แบบที่คุณเป็นนั่นแหละดีที่สุดแล้ว
ไม่ผมไม่เห็นด้วยอย่างนั้นเลย แต่ผมโอเค
<laughs>
happy กับการได้เป็นตัวเองโอเค
ดีงามครับผมเราไปกันต่อนะฮะอยากรู้ก่อนที่จะมาเป็น
ครับ
brand ambassador ของเราเราทราบมาว่าจริงๆนนท์ก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับ OCEAN LIFE ไทยสมุทรมาก่อนแล้ว
ใช่จริงๆจะเรียกว่าเกือบปีได้ก่อนหน้าที่เราจะมาร่วมทำงานด้วยกันในฐานะของ Brand Ambassador ครับก็ ก่อนอื่นต้องบอกขอบคุณทาง OCEAN Life อีกทีหนึ่งที่เชื่อมั่นในตัวนนท์มากๆแล้วก็
ครับ
ตัวนนท์เองก็เชื่อมั่นกับทาง OCEAN Life หลังจากที่ได้ร่วมทำงานกันในปีที่แล้วก็คือได้รับเกียรตินะครับทาง OCEAN Life ไทยสมุทรประกันชีวิตเนี่ยเข้ามาเป็น Title Sponsor
ครับ
ในคอนเสิร์ตของนนท์นะครับนนท์ทัวร์ EP 0.2 เล็กๆแต่ลึกซึ่ง เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของนนท์ที่ทัวร์4ภาค
ว้าว
แล้วเราก็ไปเล่นทั่วประเทศอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันหนาแน่นมันเต็มในทุกๆภาคที่เราไปเล่นนะครับแล้วก็มี Ocean Life นี่แหละไปด้วยเขาก็เชื่อมั่นในการที่เราทำอะไรสักอย่างเพื่อคนที่เรารักนะครับเพราะฉะนั้นผมรู้สึกผมจัด EP 02 นี้ขึ้นมาด้วยความรักแล้วก็ดีใจที่รัก
โอ้โหนะฮะเมื่อสักครู่นี้มีโอกาสได้สัมภาษณ์ CEO ของเราไม่ทำหญิงนะฮะคุณนิสราก็บอกว่าใช่เลยนะฮะว่าต้องเป็นคุณเท่านั้นนะฮะคุณนนท์ชนนท์ของเรานะครับแต่ว่าทิ้งคำถามไว้หนึ่งคำถามว่า
ครับ เหรอครับ ครับ
และนนท์ล่ะใส่ใจแล้วก็เลือกที่มันจะเป็น brand ambassador ของ OCEAN LIFE ไทยสมุทรของเราเพราะอะไร
ครับ เพราะอะไรเหรอครับผมว่าจริงๆคือการที่ Ocean Life ช่วยเรา ช่วยให้เราทำสิ่งที่เรารักได้อย่างเต็มที่ผมว่า ถ้าใครได้ดูตัว TVC เมื่อกี้ก็จะเห็นว่ามนุษย์เราก็เหมือนกับผู้เข้าประกวดรายการ AF นะครับซึ่ง <laughs> ทุกคนมีสิ่งที่รักมีสิ่งที่อยากจะทำหรือแม้แต่มีคนที่รักที่อยากจะดูแล เพราะฉะนั้นการที่เราปิดความเสี่ยงด้วยประกันสุขภาพหรือว่าประกันโรคร้ายแรงต่างๆที่เราไม่รู้ว่าทุกวันนี้จะมีโรคอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น
ครับ
ซึ่งตรงนั้นมันทำให้เรามั่นใจในทุกก้าวขณะของชีวิตในการทำสิ่งที่เราเชื่อมั่นหรือรักอยู่
คุณพูดได้ดีมากเลยครับ
เหรอครับ
พิธีกรคือ speechless นะฮะไม่ต้องพูดอะไรเลยนะฮะ
เหรอครับ
ไม่ต้องเสริมอะไรทั้งสิ้นเลยฮะโอ้โหพูดได้แบบนี้สุดจริงๆ
คุณกำลั งยอผมเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย
<laughs> ใช่ไหมมีแต่ความจริง
เหรอครับประมาณนั้นผมว่าจริงทุกคนก็คงอยากรู้สึกอย่างนั้นอยาก
ใช่จริง
ใช้ชีวิตได้เต็มที่แล้วก็ไม่ต้องกังวลอะไร
เนาะมันก็มีการวางแผนแล้วเราก็ออกไปใช้ชีวิตของเรากันนะครับเมื่อสักครู่ได้ดู
ใช่
TVC
ครับผม
คุณอยากอะไรก็ว่าไปนะฮะคุณอยากจะมีชีวิตที่ยืนยาวเพื่อที่จะอาจจะถามนนท์แฟมฮะคุณอยากมีชีวิตที่ยืนยาวเพื่อที่จะ
ดูนนท์เหรอครับ
ฟัง ดูนนท์ต่อไป
ผมว่าผมไม่ไหวแล้วนะแบบ ถ้าถึงจุดที่แบบว่าวีลแชร์ขึ้นเวทีผมว่ามันน่าจะลำบากไป
เอาวีลแชร์มาเราก็วีลแชร์ไปไหม เห็นไหมล่ะเราดูแลเราวางแผนแต่เนิ่นๆไง
ภาพมันดูเป็นคอนเสิร์ต charity มากเลยครับ แต่ดีครับน่ารักดีครับ
ผมเลยอยากจะถามคุณนิดนึงครับว่าเมื่อสักครู่นี้หลายคนเขาตอบและอยากจะอยู่ชีวิตยืนยาวไปเพื่อที่จะรู้ตอนจบของการ์ตูนอยากจะอยู่ชีวิตยืนยาวเพื่อจะเห็นกรุงเทพของเราแบบว่าลดโลกสักทีนึง
ครับผม ครับ
สำหรับนนท์ล่ะครับอยากจะอยู่ชีวิตยืนยาวเพื่อที่จะอะไร
อยากจะอะไรเหรอ ผมอยาก ทำสิ่งที่ผมเชื่อมั่นเพื่อคนที่ผมรัก
ว้าว
ใช่
คมคาย
คือ เหมือน ผมอาจจะ ถ้าถามแบบคนที่เขา เป็นนักร้องมากๆอะไรเงี้ยเขาจะแบบผมรักการร้องเพลงครับอะไรเงี้ยซึ่งผมเคยคิดอย่างนั้นว่าผมรักการร้องเพลงแต่จริงๆมันพอมาเจอคนดูในฐานะของศิลปินจริงๆเรารู้ว่าไอ้สิ่งที่เรารักจริงๆคือการที่สิ่งที่เราทำอยู่มันมีคุณค่ากับคนสักกลุ่มอย่างเงี้ยอย่างที่ผมจัดแฟนไซน์ไปก็มีหลายๆคนผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากได้ด้วยชิ้นงานที่เราทำด้วยความตั้งใจซึ่งผมว่าตรงนั้นมันมีคุณค่า
ครับ
มากๆผมเลยรักสิ่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้มากๆเพราะว่าผมมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนมากๆแล้วก็ทำให้ตัวผมรู้สึกว่าผมรักตัวเองได้เต็มที่มากขึ้นรักสุขภาพแล้วก็อยากอยู่ทำสิ่งที่ผมรักไปนานๆ
ครับ เพราะว่าความรักของคุณตอนนี้ คิดได้ครับคิดได้ครับ
ครับ
ก็พูดดีอีกแล้วอ่ะ
เราจะกรี๊ดกันทุกวักแล้วมันก็จะไม่เดินไปไหนเลยนะครับ ใช่
<laughs> ความรักของคุณน่ะนอกจากความรักในการร้องเพลงแต่มันขยายไปถึงกลุ่มคนที่รักคุณด้วย
ครับ โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
เพราะฉะนั้นเข้ากับเรามากๆกับเรื่องราวที่เราพูดคุยกันอยู่วันนี้นะฮะรักคือพลังของชีวิตนี่คือสิ่งที่สำคัญมากอยากรู้ว่าคนที่คุณรักแบบนี้มีพลังขับเคลื่อนย้อนกลับมาหาคุณแบบนี้แล้วคุณวางแผนในการดูแลสุขภาพยังไงบ้างครับนนท์
ครับ วางแผนในการดูแลสุขภาพยังไงล่ะครับจริงๆใช้ชีวิตให้ดีมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ก็อย่างตัวนนท์ก็จริงๆหลายๆคนก็จะเห็นว่านนท์ทำคอนเสิร์ตใหญ่มาแทบทุกปีมีทัวร์ที่ในประเทศและก็นอกประเทศอย่างปีที่เราเล่นไปแบบ 4-5 ประเทศอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็
ว้าว
ปีนี้เดี๋ยวก็จะมีเดี๋ยวมะรืนนี้มั้งเดี๋ยวผมก็จะไปสวีเดนแล้วครับไปเล่นที่นั่นที่สต็อกโฮล์มนะครับแล้วก็ ก็คงดูแลชีวิตให้ดีขึ้นมากๆทำในสิ่งที่มันฟื้นฟูตัวเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของร่างกายการออกกำลังกายอะไรอย่างนี้นะครับยิ่ง ผม อยู่กับเลข 20 มาสักพักใหญ่จนตอนนี้จะหล่นเลข 20 แล้วนะครับอยู่ที่ 28 29 แล้วเนี่ย ก็รู้สึก
19หรอ
29 ผมพูดอะไรผิดอะฮะ
อ๋อ 28 ย่างย่างแล้วกันนะย่างย่างแล้วกันนะ
28 29 28 29
<laughs> ชอบจังหวะความเงียบนี้จัง
ผมเพิ่งรู้ ว่ามันเป็นปัญหาขนาดนั้นเลยกับการพูดอายุตัวเองทั้งที่เป็นอายุของผมเองนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากที่ใส่ใจนะครับ นั่นแหละตัวผมว่าคือการทานอะไรที่มีประโยชน์อร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างจำเป็นบ้างไม่จำเป็นบ้างแล้วก็
สบายใจ
ใช่รู้สึกว่า
นะฮะ
ใช้ชีวิตได้ไม่กังวลทำสิ่งที่รักได้ไปนานๆ
สุดยอดจริงๆนะฮะสำหรับใครที่เพิ่งมาใหม่ขออนุญาตขยายความสั้นๆนิดเดียวนะฮะประกัน
ครับ
OCEAN Life Enjoy Health Extra นะฮะเป็นประกันสุขภาพที่ให้ความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลเหมาจ่ายสูงสุด 5 ล้านบาททุกท่านครับต่อครั้งเลยนะฮะคุ้มครองค่าห้องพักเดี่ยวมาตรฐานค่ารักษาทางผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในเคมีบำบัดแล้วก็เวลารักษาตัวเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเรื่องค่ารักษาพยาบาลอีกต่อไปนะครับอีกตัวหนึ่งซึ่งเมื่อสักครู่นี้คุณนนท์ธนนท์ได้พูดไว้นะครับคือศูนย์ประกันโรคร้ายแรง OCEAN Life Super CI 120 อันนี้ดียังไงคือคุ้มครองโรคร้ายที่ดีที่สุดของ OCEAN Life ไทยสมุทรของเรานั่นคือสูงสุด 120 โรคครับปรบมือให้กับ OCEAN Life ไทยสมุทรประกันชีวิตได้ไหมครับ ครอบคลุมมากๆทุกคนฮะ วันนี้เหมือนกับมีพี่ๆที่ปรึกษาประกันชีวิตของเรานะอยู่ด้านหลังนะฮะท่านไหนที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมก็ไปทักทายกันได้นะฮะที่ Experience Zone ด้านหลังของเราเลยนะครับเมาส์มอยดีกว่าผ่านช่วงบรรยากาศแบบแหมเมื่อกี้จะทางการไปแล้วนะฮะเมื่อกี้เห็น
เรียนเชิญครับ ได้
TVC ของคุณดูเพลินมากเลย
เหรอครับ
บรรยากาศใช่ครับจริงครับ
คือ นั่นแหละมันเป็นส่วนหนึ่งนะของความฝันของทุกคนแหละ ของความรักที่ อยากจะใช้ชีวิตอยู่ไป เพื่อสักสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะเห็นอยากจะเป็น
ดีจังอยาก